สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาเล่าข่าวต่อเนาะสำหรับบ้านหนองจานนะ วันนี้เห็นประชาชนคนไทยหลายๆท่านหลายๆภาคส่วนนะคะ ลงพื้นที่กันเนาะพร้อมด้วยนะคะ ทหาร แล้วก็เป็นผู้ว่าใช่ไหมที่ลงไปบ้านหนองจานวันนี้นะคะ ถ้าตามข่าวนะคะ แต่ตามข่าววันนี้เราก็ได้เห็นประชาชนคนไทยเราออกไปร่วมด้วยช่วยกันที่บ้านหนองจาน ไปยืนยันว่าที่เขมรมารุกรานน่ะมันคือแผ่นดินไทยไม่ใช่แผ่นดินเขมร อันนี้ก็ขอบคุณคนไทยทุกท่านนะคะ ที่มองเห็นในส่วนนี้ร่วมกันเนาะเมื่อเราเห็นว่าเขมรใช้คนเขมรนะคะ ซึ่งเรารู้ดีว่าในคนเขมรที่บอกตัวเองเป็นประชาชนเนี่ย มันก็จะมีทั้งเมียทหารหรือทหารนอกเครื่องแบบของเขานั่นแหละค่ะ ที่ออกมารวมตัวแล้วก็เอาประชาชนเดินขบวนกันมาตรงเขตแดนที่เราปักรั้วลวดหนามนั่นนะคะ ทั้งๆที่เรายังปักไม่ถึงเขตแดนของตัวเองด้วยซ้ำไป ห่างไปตั้งอีก500 เมตรใช่ไหมคะ มันถึงจะถึงตรงเขาเรียกอะไรเขตแดนของประเทศไทยนะ แต่เรายังปักไม่ถึงตรงนั้นด้วยซ้ำไปเขมรยังออกมากันเยอะแยะขนาดนั้นนะ และวันนี้เราเห็นการเขาออกไลฟ์เรียกคนมาและต่างคนต่างถือไม้กันเพียบเลยนะคะ ไม้ยาวๆอ่ะที่ไว้ไปตีรั้วลวดหนาม แล้วก็เมื่อวานก็ตีโดนมือของทหารไทยเราบาดเจ็บไปเนาะ แล้ววันนี้ก็เห็นเดินกันหูเต็มเลยนะคะ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ก็คงเกือบถึง200นะ ใช่ไหมคะทุกคนหรือจะมากกว่านั้นก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราเห็นน่ะเขาหูต่อแถวยาวเดินขบวนกันยาวเลยนะคะ คือระดมพลระดมนะคะ คนหมู่บ้านใกล้เคียงกันนะมาเยอะแยะเลยนะคะ ในส่วนที่ มายเลิฟเจ ดูข่าวเมื่อเช้านะ แล้วทีนี้เราก็ได้เห็นประชาชนคนไทยของเรานะคะ แล้วก็วันนี้ถูกใจนะคะ เจ๊เอ๋นะอาจจะเป็นน้องของ มายเลิฟ นะ แต่ว่าทุกคนเรียกเขาว่าเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋ที่ชอบไปออกรายการต่างๆนะคะ ก็คือเป็นเจ้าแม่เงินกู้ใช่ไหม <laughs> นะคะ ที่เขาเรียกกันนะเนาะ ก็เลยได้อยู่หน้าสื่อหน้าจอนั่นแหละ คือชอบคำพูดของน้องเขามากนะคะคำถามที่ถามถึงหน่วยงานที่ถามถึงเจ้าหน้าที่เนี่ย เป็นคำพูดที่พูดแทนใจคนไทยทุกคนนั่นแหละค่ะว่าทำไมไม่ทำอะไรเลย เห็นทั้งเห็นว่าเขมรมากดดันทหารนะคะ มา ตีรั้วลวดหนามนะคะทำร้ายเจ้าหน้าที่ของทหารไทย ด่าทอทหารไทย ประกาศศักดาว่าแผ่นดินตัวเองทั้งๆที่มันเป็นแผ่นดินอธิปไตยของประเทศไทย แต่หน่วยงานรัฐไม่หือไม่อือไม่ทำอะไรเนี่ย จนกระทั่งประชาชนต้องโห่ร้องดัง ๆ ให้กันฟังนั่นแหละ ให้ประชาชนคนไทยที่รักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ชาติศาสน์กษัตริย์เนี่ย ออกมาเรียกร้องแทนน่ะ แล้วคำที่วันนี้เราก็ได้ฟังคุณวีระกับท่านผู้ว่าสระแก้วใช่ไหม ซึ่งใครก็ไม่รู้ต่ออายุให้เพิ่มอีก1 ปีเนี่ย แต่พอมีคนเรียกร้องอยากให้แม่ทัพต่ออีก1 ปี แต่แม่ทัพท่านปฏิเสธ อันนี้มายเลิฟเจเห็นด้วยนะในส่วนนั้น เพราะว่าอยากให้ท่านไปแบบเขาเรียกอะไร ลงจากตำแหน่งอย่างสมเกียรติของท่านนะเพราะถ้าต่ออีก1 ปีไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไงใช่ไหม แต่วันนี้ท่านพูดทุกอย่างโหสุดยอดแม่ทัพภาคที่2มายเลิฟเจยกมือยกใจยกทุกอย่างในความรู้สึกที่เรามีนะให้ท่านแล้วค่ะ เพราะว่าท่านพูดได้ถูกใจมากเลย เมื่อท่านยังเป็นแม่ทัพภาคที่2อยู่จะไม่ให้ใครรุกรานประเทศไทย ท่านทำเต็มที่แล้ว ในระยะเวลาอันสั้นนิดนึงที่ให้กำหนดท่านน่ะสามารถเอาแผ่นดินคืนมาได้เท่านี้ แต่ไม่ทั้งหมดท่านก็ยอมรับ แต่เราเสียตรงนั้นไปตั้งไม่รู้กี่ปีนะคะ 17-18 ปี ตั้งแต่มี MOU 43 MOU 44 ขึ้นมาเนี่ย คือ 43 นี่มันเป็นทางบกนั่นแหละ ตั้งแต่อุบลมานั่นแหละค่ะ 6-7 จังหวัดนั่นแหละ เพราะท่านบอกว่ามีเวลาน้อยมากที่จะเอาแผ่นดินของตัวเองกลับมาเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายๆที่ว่าเราจะเดินไปแล้วปักธงตรงไหนก็ได้ แต่เราต้องผลักดันคนที่เข้ามาเอาแผ่นดินเราไปยึดครองอ่ะ ก็คือเขมร กว่าจะทำได้สำเร็จได้ 11 จุดเนี่ย ท่านบอกท่านทำเต็มที่แล้ว เวลามันน้อยนิดกับคนที่ไปเจรจาน่ะ มันมีคำพูดของท่านน่ะออกมาให้คนไทยไปคิดแล้วก็ไปวิเคราะห์ดูว่าท่านพูดมันมีความหมายว่าอะไร คนไทยเนี่ยทุกคนฉลาดค่ะ ใช่ไหมคะทุกคน และทุกครั้งที่เราฟังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบอกว่า MOU 43 MOU 44 มีประโยชน์มาก ต่อให้เรายกเลิกไอ้คำว่า1 ต่อ 2 แสน เราก็ยังคงยึดถือไว้ไม่ไปไหน มีแต่ควาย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 เท่านั้นแหละที่จะคิดอย่างนั้น เมื่อยกเลิกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเอกสารหรือคำพูดใดๆที่เคยพูดเคยอะไรกันแล้ว มันจะสิ้นสุดตรงคำว่าเราไม่ยอมรับ1 ต่อ 200,000ทันที ไม่ยอมรับก็คือไม่มีผลใดๆต่อประเทศไทยอีกแล้ว ใครจะมาบังคับให้เราไปยอมรับ1 ต่อ 200,000ได้ ในเมื่อต่างชาติทุกประเทศเขายอมรับแผนที่1 ต่อ 50,000ที่มันละเอียด ชัดเจนมากกว่า1 ต่อ 200,000มีแต่ควายโง่เท่านั้นแหละ ที่ยอมรับ1 ต่อ 200,000มีแต่ควายโง่ที่มีผลประโยชน์เท่านั้นแหละ ที่จะรับ1 ต่อ 200,000มากอดไว้อะคนไทยไม่ได้โง่ สมัยนี้ข่าวสารมันอยู่ในมือคนไทย ไอคนที่กอด MOU 4344 ไว้เนี่ย ก็คือคนที่มีผลประโยชน์กับเขมรหรือเปล่านะ อันนี้ประชาชนธรรมดาธรรมดานี่แหละ อยากจะถามกอดไว้เพื่ออะไร ในเมื่อ MOU 4344 มันไม่มีประโยชน์ใดๆกับประเทศไทยเลย มีแต่ความเสียเปรียบ ต่อให้คุณบอกว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเอา MOU 4344 ไปเจรจากับเขา ให้เขายอมรับข้อตกลง ควายเขมรมันไม่ยอมรับข้อตกลง มันละเมิดมา600-700ครั้งแล้ว มันยังไม่เคยทำตามกติกาใดๆเลย ยังจะไปกอดไว้ทำไม อันนี้ขอด่านะ ฟังแล้วรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นนะคะ โอ้ยหลายท่านแล้วที่พูดถึงเกี่ยวกับ MOU 4344 มีประโยชน์ มีประโยชน์ตรงไหน คนไทยไม่โง่ ไม่ได้โง่ทุกคนนะ ใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ก็เลยเอามาระบายนั่นแหละ เพราะว่า MOU 4344 ยกเลิกไปแล้ว มันไม่มีผลประโยชน์ใดๆกับคนไทยหรือประเทศไทยเลย ยกไปแล้วก็คือตัดขาด MOU 4344 ทันที ตัดขาดไอ้1 ต่อ 200,000ทันที เรามายึดหลัก1 ต่อ 50,000เหมือนทั่วโลกที่เขายึดกัน จริงไหมคะทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ